อืมมันเลยเวลามันแล้วนะครับเราจะไปซื้อ ของกันต่อจาก อี พี ที่แล้วนะลืมให้โหลบายไปนะคลิปมันแบบคลิปเต็มนะครับนี่เสื้อนี้ไป นะโอ้ยซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ซะนะครับ เราจะซื้อทุกอย่าง เออ นะครับแล้วก็ buy board ในตรงนี้ด้วย นะเงินทั้งหมดที่ผมฟาร์มมามาดาเหลือเท่าไหร่นะมีคนบอก Who said it mean my for my host นะครับ หมายความว่าไงวะ เออเดี๋ยวผมจัดการเธอที เธอมาลุกลาม ทวิง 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 ทวิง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 เรียบร้อยนะเขาตายเออเธอตาย เราจะไปซื้อของข้างบนกัน Let's go bro ลุยผู้ชม buy upgrade ซื้อไปเลยไม่ต้องสนใจ buy upgrade ซื้อไปเลยไม่ต้องสนใจ diamond ซื้อไปเลยไม่ต้องสนใจ ผมด้วยซื้อไปเลยไม่ต้องสนใจผู้ชมโอเคเงินหนูหมดแล้วไม่ต้องสนใจเพ่ดีโอ้ชิ ผมคิดว่าเราจะต้องหาเงินเพิ่มว่ะ เพราะแม่งแพงจริงแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย Red Diamond Battle Shit no เอ้ยเดี๋ยวหกล้าน อืม การหาเงินไวในครั้งนี้ น่าจะเป็นเรื่องโกหกนะ โอเคนะรู้สึกว่าจะซื้อของไปเยอะ มาก แล้ว ดูสิ รู้สึกว่ามันใกล้เคลียร์แล้วนะเหลือแค่ ด้านบน ตรงนี้ นะครับ นะครับผม มันห้าปุ่มนะครับรวมในห้องนี้ หนึ่ง ซึ่งไม่รู้ subscribe ทำอะไรได้แล้วนะแต่ตอนนี้เรา ไม่มีเงิน จน โอเคนะ โอเคเราไปฆ่าคนกันนะในคลิปนี้เราจะไปฆ่าคนเว้ย ไม่ใช่น้องผู้หญิงคนนั้นนะ ยี่ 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 โอเคนะมีเบคอน เอ เอฟ เค Yo sup dude yo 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 sup dude sup dude dude yo sup dude yo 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 sup dude yo so sup yo sup yo sup ตายซะ yo yo เอ เอฟ เค อ่ะ yo yo เรียบร้อยไม่ชมเขากำลังจะเธอกำลังจะตายเธอกำลังตายชวิงชวิงชวิงเรียบร้อยเธอตายนะ ขโมยเงินเธอมาโอเคล้อเล่นไม่มี ใช่ อือ ข้ามิสบีนมิสบี player เดี๋ยวจะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่มิสบีน เป็น เอ บี ซี นะครับ เธอได้เกิดอีกครั้งเว้ย และเธอกำลังจะ เธอกำลังจะ เธอกำลังจะ จิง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 จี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 เรียบร้อยตาย เฮ้ยเธอเกิดมาอีกครั้งหนึ่ง What the fuck one speed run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  yo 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 speed run วู้ งั้นเธอตาย สวิง ว้ายกูจะตายช่วยกูด้วยสวิง สวิง สวิง โอเค ถ้าผมฆ่าเธอได้ ถือว่าจบแล้วกัน วันนี้เธอกำลังหนี escape speed run นะครับ จี เบคอนช่วยด้วย What the fuck is this? Oh shit โอ้ เรียบร้อยนะ ตายไปซะ นั่นเป็นสถานที่ของคลิฟคราฟแกรู้จักไหม โอ้ shit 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 โอ้ shit shit ตอนนี้กู shit แล้วเกิดเลยโปรแกรม ปัญหานะครับ เธอวิ่งช้า แล้วก็ ออกเกมนะครับเรียบร้อย อันนี้เบคอนต่อไปออกเกมไม่หมดซะ ยี่ ยี่ bro ตอนนี้เขากำลัง speedrun นะครับ ว้าวสับดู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  โอเคเก็บเงิน ยีสวิง ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะแตกหนึ่ง What the กู speedrun โอเค เล่นคอม มึงเล่นคอมเหมือนตายซะเล่นคอม มึงเล่นคอมไป Go เรียบร้อย งั้นกูแทนที่จะเล่นคอม Let's go ไป นะว่ามันจะเล่น No โอ้ยเฮ้ยมึง อีก My computer นี่นี่ my computer กูนั่งเลย Fuck you อ่าซื้อทาง มันไร้ประโยชน์ครับ มันไร้ประโยชน์ มันไร้ประโยชน์สวิง สวิง สวิงผู้ชมสวิงเออซื้อเตียงไร้ประโยชน์ตาย สวิงผู้ชม วิธีการนะ ดักเขา ก็คือเขาจะมาตรงนี้ ชิง เย้ เย้ เย้เย้ ได้สนุกนะได้สนุกเออเย้ เย้ เย้เย้เรียบร้อยเขาตายเย้ เย้ เย้ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าแกฮ่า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  รู้สึกว่าสนุกมากคุณผู้ชมการ พี วี พี ในครั้งนี้ ยี่ยี่โอ้โอ้สวัสดีว้าวว้าวตอนนี้เขาทำ speedrun อีกครั้งหนึ่งนะครับในการซื้อกำแพง แล้วก็ซื้อความตายนะครับ สวิงสวิง สวิง เฮ้ยเมื่อกี้เขาอยู่นิ่งครั้งหนึ่งสวิง เรียบร้อย ร้อยนะร้อยตายซะเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยมึงอ่ะเรียบร้อยมึงอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว <coughs> การใช้ชีวิตกับ <coughs> นะเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยมึงอ่ะเรียบร้อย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 โอ้ยผู้หญิงมาผู้หญิงมา โอ้โหผู้หญิง ยี่ซับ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  ไม่มีทางหนีซับ ซับ เล่นคอมพิวเตอร์ซับเลย รู้สึกฟันมากคุณผู้ชม ว้าว no ไม่นะเขาพิมพ์ว่า no คุณต่างหากที่ no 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 ฟันไม่หน้าไปหนึ่งที no no อ๋อเขาจะล่อหนีออกไปใช่ไหมไม่กูไม่หนี ทำได้แน่นอนว่า เฮ้ยเราซ่อนเราซ่อน ซ่อนตัว ซ่อนตัวคุณผู้ชม ซ่อนตัวคุณผู้ชม ซ่อนตัว ซ่อนตัวจากผียังไงล่ะ แกโดนหลอกฉันแล้วเฮ้ยแล้วใครก็ว่านมาวะเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมึงยังเป็นศัตรูอยู่ สวิง สวิง เรียบร้อยนะตาย เอออยู่ สับเบิร์ชิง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 ตายซะอ่ะไม่ใช่รู้สึกทำไมรู้สึกว่ามันชั่วร้ายมาก โอเคนะครับ เออไปซ่อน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  เฮ้ยมีใครมาวะ เขาจะเจอดาบคาตานะโอเคเรียบร้อยตายนะครับเดี๋ยวเราจะไป ซื้อของกันต่อนะครับผมโอเคนะครับโอเคไป ซื้อของกันต่อ โอ้มาได้ได้เงินมาเพียบ ครับ ได้เงินมาเพียบ เพียบเลยหนุ่ม เพียบ เรื่องจริงกูต้องไปเอา speed นั้นไปด้วยดิ โอเคนะเรามาซื้ออันนี้เพิ่มกัน ร้อยล้านโอเค ไม่เงินกูหายโอเคเรียบร้อยหายไปในพริบตานะครับเอาใช้สีเขียวสีเขียวนี่ไป speedrun ฆ่ากันต่อดีกว่านะครับคลิปนี้เน้นฆ่าไม่ชม เน้นการต่อสู้ <coughs> มึงคิดว่ามึงรอดแล้วหรือวะปีคน มึงคิดว่ามึงรอดแล้วเหรอวิ่งเลยไม่จะวิ่ง อ่า นะครับเขาได้ผ่านประสบการณ์ ต่อสู้ มากกว่า สี่สิบ ปีมานะครับผมไป speedrun อีกรอบหนึ่งเก็บตังค์มาโอเค โว้ยเชี่ยไปว่าอีกแล้ววิ่งหนีไปเล่นคอมก่อนโอเคกูมาแล้วอี ตอนนี้เขากำลัง speed แล้วนะครับผมโอเคมาอยู่ตรงนี้ ซ่อนซ่อนซ่อน เห็นมีดที่โผล่ขึ้นมาในจิตใจฉันไหมโอเค โอเคกูกูดูมึงวิ่งเลยไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เรียบร้อยเขี่ยหน้ามันหนึ่งทีอ่ะ อ่ะ มึงโดนหน้ามันหนึ่งที วิ่งหนีวิ่งหนีเข้ามาเล่นคอม เล่นคอมคอมพิวเตอร์โอเค cast เกมโอ้โอ้โอ้ชุบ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  ชุบ ชุบเอ้ยเล่ เอ้ยตายตาย ฮะเสียทุกอย่างในชีวิตด้วย เสียชีวิตวะชุบเออทุกอย่างในชีวิตเพราะนั่นเอาของมาจากคนอื่นนะมีเพื่อนเขาอยู่ เดี๋ยว ยี่ น้ำยี่ ยี่ เรียบร้อย ว้าวมึงซื้ออะไรมึงซื้ออะไรฮะยี่มึงไม่สามารถฆ่าฉันได้ โอเคได้หนีออกไปอีกครั้งนะแล้วก็เข้าบ้านมาอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โอ้ยภาพแหลกภาพแหลก ชึบ โอเค การโจมตีแบบ scope การโจมตีแบบ scope การโจมตีแบบ scope คุณผู้ชม อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่มีทางหนีนะเฮ้ยเขาไปหาเพื่อนอีกแล้วเหรอ อ๋อไปหาเพื่อนเขานะ เฮ้ย ผมอยากรู้ เรียบร้อยมันตาย สวัสดีครับเจ้าของบ้านทำไมคุณถึงเปิดแบบนี้ครับไหนดูสิ อยู่ไหนโอเคช่างมันและไปฆ่าเจ้าหมานั่นดีกว่านะครับ ทำไมคลิปนี้มันมันอย่างวะเออเออฟันหน้ามันหนึ่งทีคอมโบด เขาวิ่งหนีนะวิ่งหนีคอมแบท ชิงอ่าลืมไปนึกว่ามันซื้ออันนี้มาเพิ่ม โอเคนะเราหยุดการ พี วี พี ไว้ที่นี้และเอาเงินมา rich นะครับ rich รวย เอ่อ by YouTuber section นะ world YouTube แล้วก็ YouTube นะครับอะไรไม่รู้ YouTube อ๋อ แปลงไปครับสวัสดีผมคือฟ้าเองในในนี่คือคือฟ้าในประเทศไทยนะนี่คือความในประเทศไทย ว้าว ไม่อยากตาย เย้ เย้ สิ่งที่ได้มาทั้งหมดมากกว่าเก้าสิบนาที เย้ รู้สึกว่าคือฟ้า จะต้องบวกนะครับ คือครับ เปิดพลังสิ วันนี้มาโอเคสองอย่าง Let's go เดี๋ยวเราติดลิขสิทธิ์พอดีอย่าพึ่ง เอ่อ วิชาเนี่ย เฮ้ยโอเค มึงรู้ไหมว่ามึงอยู่กับใคร โอเคนะรู้ว่าเขาไม่อยู่อะ เขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมแต่กูว่าออกมาทางนี้นะคือฟ้าตาย ทีดีดีทีทีทีดีดี เลิกใช้มันเถอะ เออ วันนี้คงจะกลายเป็นเคฟคว้าแล้ว นะไม่เหลือความเป็น เอ อาร์ ที วาย สาม สาม เอ็กซ์ ดี Channel อืมยี่สิบล้านเหรอ มันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วอะ เอาง่ายๆผมต้องมีห้าสิบล้านว่ะถึงจะซื้อสองอย่าง สุดท้าย ใช่ สองอย่างสุดท้าย โอเคไม่ฆ่าคนอื่นต่อ นะคลิปนี้คือคลิปแห่งการ พี วี พี เว้ย อันเนี้ยอันนี้ก็อะไรนี่คืออะไร เอาเอาไว้นะมิสบี ไม่ชมเอาไว้นะมิสบี dot exe เหรอ มิสบีที่กำลัง crash นะครับผม เธอกำลัง speedrun นะ ตาย อะไรวะเนี่ยเธอเธอเล่นเธอเล่นอะไรวะเนี่ย โอเควิ่ง ชาร์จเอ โอเคเขาอยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้าน บุก แม่เบ้เบ้เบ้ แม่เบ้เบ้เบ้แม่เบ้เบ้เบ้ อ้าวเรียบร้อย ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ผู้ชม จีจีจี โอเคผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะผมได้อยู่ในบ้านวันนี้ตลอดการ จะ โอเคมึงรอดใช่ไหม มึงรอดใช่ไหม โอเคไปกูไปกูไปแล้วกูไปแล้ว จีจีจีดีจีดีดี แม่งมึงใช้ทริคนี้อ่ะ ยี่ ยี่ใช่ยี่ของจริงเลยยี่ เดี๋ยวไปดูซิตังมีห้าสิบล้านอย่าง ยี่สิบห้าล้าน โอ้ขาดสองล้านนี่หนุ่มขอไปเล่นกันต่อไปเล่นกันต่อเถอะ let's go ไป speed run speed อันนี้ใครวะเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย กูจะกลายเป็น โจรปล้น กูจะกลายเป็นโจรปล้นไหม โอเค ชุบ ชุบ นะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เข้าไม่ได้นะผู้ชม แต่บ้านคนเนี้ยเข้าได้นะ เราจะไปบุกบ้านเธอกัน สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างมีใครอยู่บ้าง เฮ้ อ่ามันสามารถเก็บดาบคนอื่นได้นะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่แจ่ม อืม ถ้าซื้อหมดก็จะเป็นแบบนี้ ช่างไม่ชมมันจบแล้ว What? Why is so much easy? เจอมันมันง่ายอันนี้วะแล้วก็มิสบีนี่กำลังแฮงนะ แล้วก็ รู้สึกว่าเบคอนเนี่ยกำลังจะสบายแล้วนะ นะกำลังเล่นโปรเกมเมอร์อยู่ นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ภารกิจในการซุ่ม รู้สึกว่าข้างในจะต้องมีการต่อสู้ไว้ การต่อสู้ What? เกิดอะไรขึ้น โอ้ shit we joy Roblox hang เหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ shit shit แล้วคุณผู้ชม shit เฮ้ย อะไรอ่ะ fail to connect in game โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาแหละ shit เข้ามาแล้วนะครับผมเว้ย let's go จะไปเคลมตรงนั้นกัน <coughs> โอ้ย <coughs> มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะบั๊ก เพฟับ โอเค โอเคหกสิบล้านนะ ซื้อได้ทุกอย่างมาเรียบร้อย มันมีบางอย่างไหมอะไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราซื้อทุกอย่าง Deploy Plant อ๋อ ซื้อใบไม้ ซื้อต้นไม้ยี่สิบล้านมึงทำไมมันแพงขนาดนั้น อ่า เคลียร์นะเคลียร์เกมแล้ว นี่ครับผมดู ทุกอย่าง เคลียร์ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ tycoon ที่มีชื่อว่า YouTube Tycoon เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ไม่ต้องมีใครมาขอว่าไอ้พี่พี่พี่ยังไม่ได้เล่นอันนี้ ไม่ได้สร้างตรงนี้ ไม่ต้องแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ ซื้อทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมเล่นอะไรนะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ได้ในข้างล่างเลยนะ อย่างเช่น แบบพวก obby tycoon อะไรวันเนี้ย ผู้ชมแนะนำมาได้ นะครับ แล้วก็ นะผู้ที่มี frame rate เหลือศูนย์ แล้วแล้วก็ตายไปแล้วนะ เออ shit เธอ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อโอเค เธออยู่นี่ เธออยู่นี่ เฮ้ย เธออยู่ไหน เธอกริสเธอกริสเธอบัก one shot one shot เอ้ย one shot เฮ้ ทำไมเกมมัน lag แบบนี้ เออ Oh shit, we gonna die. เรียบร้อยนะครับ ว่าเธอนั่นนะบักอย่างแรงอ่ะอ่ะน่ะนี่ไงเธอ เธอเกิดมาแล้ว เธอร่างจริงนะเกิดขึ้น อะไร super famous ครับผมอ๋อผู้ติดตามหนึ่ง million ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เรียบร้อยตายนะแล้วก็ให้เธอก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ว้าวซูเปอร์โอเคเธอมาแล้ว นี่เขาเรียกว่าการ speedrun แบบ lag นะครับ ก็ตายแบบนี้มา speedrun กันจีโอ้เรียบร้อยหายไปแล้วนะครับอยู่ใจคุณผู้หญิงหัวโตนะครับมันจะใช้ speed speed โอ้เข้าบ้านมาได้แล้วนะครับผมเข้าสู่ความตายโอ้ shit, what the fuck is that? Go kill me. Got please go back and stop posing. อ้าวหมูกุสตอนนี้เธอกำลังตายนะ ดูดเลือดจากพลังนะครับฮ่าฮ่าฮ่าฉันเข้ามาในบ้านได้แล้ว เดี๋ยวจะซ่อนตัวก่อน เธอออกเกมนะ เธอออกเกม รายแรก รายที่สองมาแล้วมาแล้ว speedrun speedrun ทางไหนว่าทางไหน โอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จัง โอเคไปก่อนสวิงโอเคเข้ามาแล้ว เย้ เย้ เย้โอ้ shit shit frame rate ศูนย์ว้าวเข้ามาในบ้านได้ shit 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 มันฆ่ามาแล้วฆ่ามันฆ่ามันครับปลิกโอ้ shit shit frame rate โอ้โอ้เจ็ดโอเค ไปแล้วนะวิวิ ไปแล้วนะครับ <coughs> ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับ YouTube Tycoon นะครับ ถ้ามีใครสนใจ map ไหนให้ผมมาเล่น อย่าลืมที่จะทิ้งคอมเมนต์ ลิงก์ map คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมอาจจะไปเล่นให้ก็ได้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ bye ซึ่งนี่ก็เป็น map tycoon ที่ผมเล่น แล้วก็อัดคลิปลง YouTube ให้ผู้ชมครั้งแรกนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ครั้งแรก ช่องกูบินมึงเข้าใจไหมนะครับช่องกูบิน ก็เลยต้องมาลงใหม่หมดเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ bye และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ bye วู้